หลวงตายังเกิดอยู่ ยังต้องสร้างอยู่ มันก็ต้องหาพวกใช่ไหมล่ะ
ครับ
หาพวกสมัยก่อนหลวงตาไม่ได้หาพวกกับมนุษย์ หลวงพ่อบอกให้หาพวกกับวิญญาณ
หาพวกกับวิญญาณ
ใช่ เพราะวิญญาณในยุคนี้มันตายก่อนกำหนดมากขึ้น
ครับ
คือตายโหงอ่ะคือตายก่อนกำหนดอ่ะ
อ่า ครับ
เกิดจากโรคระบาดนี่แหละ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจโรค อุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัย โรคมนุษย์ฆ่ากันนี่เนี่ย ไปไหนก็ให้นึกถึงท่านแล้วก็แผ่เปลี่ยนอารมณ์ให้มัน
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ เพราะเปลี่ยนได้ยังไง
ครับ
เปลี่ยนได้นะฮะ
เราเปลี่ยนให้วิญญาณเหล่านั้นไปที่ไหนครับ
ไปตามกรรมเขา
อ๋อไม่ใช่ว่าจะไปเป็นเทวดาทุกดวงวิญญาณนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ
ถ้าเขามีบุญอยู่เขาก็ไปตามไปเป็นเทวดาก็ไม่มีเลยเขาก็เกิด เขามีแต่กรรมไม่ดีเขาก็ลงข้างล่าง
ครับ
คือเขาไม่ไม่ติดต้องติดอยู่ตรงนั้นไง
ไม่เป็นสัมภเวสีเล่ร่อนอยู่
ถูก
ครับ
นี่นี่คือภาระที่หลวงตาทำสมัยก่อนนู่นนะ พอตอนหลังนี่ ตอนจะตอนจะบวชเนี่ยจริงๆหลวงหลวงตาไปฝึกกับหลวงพ่อมาสิบกว่าปีอะ ใกล้จะบวชเนี่ยก็เลยอยากมีฤทธิ์ก็เลยไปถามท่านไง ท่านบอกไม่ประโยชน์หรอกท่านบอกฤทธิ์อะ เองก็มีความสุขคนเดียวนั่นแหละ
ครับ
มีประโยชน์อะไรท่านบอกท่านให้สวดจักรพรรดิ
อ๋อ
เพราะจักรพรรดิเนี่ยมันมีพลังงานเยอะท่านบอก มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านู่นมันเป็นสมบัติกลางๆเพราะฉะนั้นคนสวด
ครับ
ตั้งใจสวดจริงๆเอามาเป็นประโยชน์ได้นะ คนป่วยก็หายเร็ว
ครับ อ๋อเพราะเมื่อก่อนตอนแรกหลวงตาก็ยังไม่ได้สวดบทพระมหาจักรพรรดิมาก่อนตั้งแต่แรก
ไม่อะไม่อะ สวดไตรสรณาคม
ครับ
สวดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังธัมมังสังฆังสวดเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ
ธัมมังสรณังสังฆังหลวงตาไม่ไปพุทโธ
อ๋อ
เพราะหลวงตายังเกิดอยู่ไง
ยังเกิดอยู่
ใช่
ครับ
ไม่ไป ไป ไปธัมมังและสังฆัง ก็ไปเอา พรรคพวกหาพรรคพวก
เพราะอย่างเราเคยได้ยินแต่ว่าการฝึกเพื่อไม่เกิดแต่เรามีการฝึกเพื่อเกิดได้ด้วยใช่ไหม
เอา ถ้าเกิด กำลังไม่พอล่ะ มันจะเกิดไหมล่ะ
อ๋อครับ
เหมือนยายคนนั้นน่ะสมัยที่อยู่ที่ถ้ำน่ะ ไป มรดกถวายวัดหมดเลยอ่ะ
ครับ
ที่ดินอะไรก็ตามอ่ะ นึกว่าจะดี
กะว่าจะไม่เกิด
คือจะไม่เกิดแล้วไง
สละหมดแล้วนะฮะ
สละหมดแล้วแต่ไม่มีอะไรจะกินแล้วไง
อ๋อ
ต้องเอาวัดเขาก็ไล่ออกจากวัดแล้วไง
ครับ
จำเป็นต้องไปอยู่วัดถ้ำมังนะ
อืม ฝึกยากเหรอครับหลวงตาฝึกเพื่อที่จะไม่เกิดหรือว่าที่เขาบอกว่าไปนิพพานเนี่ยฮะ
มันอยู่ที่กำลังใจหรอกหลวงพ่อท่านบอกว่าอยู่ที่กำลังกำลัง
ครับ
คนที่สวดมนต์นานๆน่ะ ฝึกนานๆอย่างหลวงพี่เรียนนานๆนะ หลวงพี่เรียนได้ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
ครับ
ทางโลกก็เหมือนกัน ทางธรรมก็เหมือนกันน่ะถ้าสวดมนต์ภาวนาไปเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกตุ๊
ครับ
มันเรียนไปไม่จบหรอกคือจบก็คือไม่เกิดละ
ทำไมหลวงตาถึงบอกว่าการสวดมนต์ภาวนาเป็นเรื่องยากครับ
ยากนะโตไม่ใช่ง่ายๆ เพราะยุคนี้มันเป็นยุควัตถุ วัตถุมันเจริญ มันจึงมีโรคระบาดมีโรคเยอะแยะไม่เห็นเลย ยุคนี้โลกมันก็จะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนนะ
ครับ
เปลี่ยนอะไรรู้เปล่า เปลี่ยนให้ศาสนาเจริญขึ้นอีกรอบนึงนะ หลวงพ่อหลวงพี่ถูกแล้วล่ะที่สร้างไว้เนี่ย เพราะมันจะเจริญอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
เจริญไปถึงโน่นนะสองพันกว่าปีโน่นแหละ
ครับ
รอบสุดท้ายเจริญสุดๆเลยนะ แต่ที่มันจะเจริญเนี่ยมันต้องเสื่อมก่อน
อ๋อครับ
เห็นไหมมันต้องเสื่อมก่อน แต่มันเสื่อมไม่หมดหรอกมันก็ยังมีคนฝึกอยู่ไง
ครับ
นอกนั้นก็เสื่อมไป เอาโลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมไง แล้วอยู่ๆอย่างนี้ ท่านบอกให้รีบฝึกซะ
ครับ
มนุษย์ยุคนี้มันอายุสั้น ร้อยร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ ก็หมดไปแล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ย แล้วอยู่สักกี่ตู้อยู่สักกี่วันเอา สองหมื่นวัน
ครับ
อายุห้าสิบไปยัง
โอ้
ถ้าห้าสิบวันอยู่สองหมื่นวันก็อีกห้าสิบปีก็ร้อย แต่คงไม่ถึง ไปแน่นอนนะตาย เตรียมตัวตายฮะ
เรากำหนดอายุขัยเราได้ไหมฮะหลวงตา
ได้นะจิตเนี่ยหลวงตาเจอพระหรือฤาษีหลายองค์นะ อายุเป็นพันปี
ครับ
ถามท่านว่าอยู่ได้ไหมหลวงพ่อเอาก็ฝึกจิตนะ
อืม
จิตให้มันเบา จิตเบามันก็ มันมองอะไรก็ไม่รำคาญท่านบอก
ครับ
นั่นมันก็จะบันทึกบุญอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่รำคาญ
มองอะไรเห็นอะไรก็ไม่รำคาญ
ใช่
อืม
มองเป็นบุญ
ครับ
หรือมองเฉยๆหรือไม่มอง
ครับ โอ้
มองอยู่แต่ไม่เห็น
ครับ คือไม่รับคลื่นไม่ดีเลย
ละ ร่างกายมันก็ทำงานปกติ
ครับ
หายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเหลือสักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูอายุยืนไหม
ครับ
ยืนนะ
อืม
ควบคุมจิตได้ท่านควบคุมมันได้ครับ
คืออารมณ์ที่เรามองเห็นและมากระทบมันก็บันทึกที่ใจเราทั้งหมด
ใช่ทุกวันนี้เรา
ครับ
บันทึกเรื่องโลกเรื่องสารพัดเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกายนะจากรูปรสกลิ่นเสียง ที่หลวงพ่อท่านให้สวดมนต์นะเพื่อเอาคลื่นพวกนี้กบ กบคลื่นที่ไม่ดี คือถ้าสวดนานๆเข้ามันจะเพลิน เพลินเวลากลับบ้านผัวด่ามันจะไม่ได้ยิน อ้าวมัวได้สวดมนต์อยู่ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินมีอาการไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีก็จบแล้ว กูด่ามึงมึง หูทวนลมมึงทำอะไรอยู่มันก็จะว่าเรา เราก็จะยิ้มเพราะเราไม่ได้ยินเนี่ย
อ๋อ
เรามีอาการไหม
ครับ
ไม่ไม่มี ไม่มีอาการมันอายุสั้นแล้ว
อืม
แต่เราอายุยืน เพราะเราไม่ทำร้ายตัวเราเองไง
ครับ
เอาก็ถูกแล้วตัว
คนว่าเราเราสามารถ ไม่มีอารมณ์โต้ตอบกลับไปได้ด้วย
ถ้าสวดมนต์เนี่ยไม่ได้ยินหรอกตรง
ครับ
ถึงได้ยินก็แว่วๆอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ลองสวดดิสวดบ่อยๆดิ พฤติกรรมเราที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆลดลง
ครับ เปลี่ยนความเคยชิน
คือท่านบอกอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันทำทำร้ายตัวเราเองไง มันอายุสั้น โรคจะกิน แล้วก็ตายไว
ครับ
เองอยาก แก่ช้าไหมท่านบอก ไหนๆเองก็แก่อยู่แล้วเนี่ยจะรีบแก่ไปไหนท่านบอกเองก็แก่ช้าๆ แก่ช้าโรคน้อยอายุยืน
ครับ
เนี่ยหลวงตาเนี่ย แปดสิบ เพื่อนเพื่อนกันรุ่นเดียวมันไปหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
เอาจริง
ครับ
ตอนที่ไปฝึกกับหลวงหลวงพ่อ ก็ยังกินเหล้าอยู่ไง
อื
หลวงตาบวช
ม ครับ
เพื่อนรุ่นเดียวกันมันก็ยังกินเหล้าอยู่ไง
ครับ
มันก็สาธุด้วย ชวนมันมามันไม่มา มันก็ ตายนะ
ครับ
บอกมัน มันตายจริงๆเพราะมันติดไง มนุษย์นี่ ติดมากกว่า โลกวิญญาณนะ คุณไปอยู่พรหมหรืออยู่เทวดาเนี่ย คุณเสพจิตอย่างเดียวนะความสุข จิตมีความสุขนะ แต่คนอยู่มนุษย์เนี่ย คุณเสพได้ทั้งสองร่างนะฮะ ทั้งกายและทั้งจิต ทั้งกายและทั้งใจลองลองคิดดูมันจะไม่ติดขนาดไหน ตู้ลองรวยนะตู้จะมาบวชไม่เอา
อืม โอ้ก็อาจจะไม่บวชแล้วนะ
<laughs> ถูก
ถ้าอย่างเขาบอกตอนนี้หนูเจอเรื่องราวที่เช่นว่ามีความทุกข์ความเศร้าเสียใจมากและออกจากอารมณ์นั้นยังไม่ได้เนี่ยฮะ
หนูออกไม่ได้หนูก็ตายคาอารมณ์นั่นแหละ มันก็จริงนะ
ครับ
ออกไม่ได้คุณก็ตายคาอารมณ์ที่คุณบันทึกนั่นแหละ
อยู่กับอารมณ์ไหนก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
มองถ้าอยู่กับอารมณ์ดีนะ มันก็อยู่กับความดีอะ ไม่มีใครช่วยได้หรอก
ครับ หลวงตามีวิธีการเปลี่ยนอารมณ์ให้ได้ไวๆไหมฮะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไว ถ้าเปลี่ยนไม่ไหวอารมณ์เสียเนี่ย เราไปไหนเออ ถ้าอารมณ์เสียนะ คลื่นที่เสียแถวๆนั้นนะเข้าเข้ามาที่เราหมดเลย
เราดึงคลื่นนั้นมาเพิ่มอีกครับ
เพราะคลื่นเดียวกัน มันเป็นพวกเดียวกันไง
ครับ
หลวงตาเคยไปฝึกนะคนฆ่าตัวตายอ่ะ ไปดูรอยที่เขาเดิน พวกกันเนี่ย โอ้มันคิดหลายตลบมันยังเห็นรอยมันอยู่เลยแต่ต้องว่าเดินเป็นวันน่ะ
ครับ โอ้
เดินเป็นสองวันเดินไปเดินมาเนี่ยเวลามันผูกคอตายมันก็ผูกแบบ มันไม่น่าตายอ่ะตุ๊
<laughs> ความสูงไม่น่าตายได้
ไอ้สั้นๆเนี่ย เออ มันก็มีคลื่นทั้งดีหรือไม่ดีคลื่นดีมันก็ยุเทวดาแถวนั้นมันก็อย่าเลย
ครับ
ไอ้คลื่นที่ไม่ดีเอาเลยเอาเลย พอมันคิดคิดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันเป็นทุกข์อยู่แล้วนะ มันก็เลยคิดต่อ
ครับ
อยู่ทำไมวะ ตายดีกว่าคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ต้องตาย ก็เหมือนตู้เนี่ยสึกดีไม่สึกดีว่า คิดอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าตู้สึกดีไม่ดีนะโมเปลี่ยนคลื่นปั๊บเนี่ย
ครับ
ยังไงตู้ก็ไม่สึก
อื
เพราะตู้เปลี่ยนคลื่นแล้ว
ม ครับ
ถ้าตู้คิดเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้ ขามันไปด้วย <laughs> มันจะนำขาไปด้วย
ครับ
ไปหาอุปัชฌาย์ผมสึกนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ความคิดเราเป็นตัวนำพาทุกอย่าง
ใช่ จะจะคิดให้สุขก็ได้
ครับ
จะคิดให้ทุกข์ก็ได้
เพราะอย่างสถานที่ที่มีคนฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็มักจะมีคนที่ไปทำแบบนั้นซ้ำๆซ้ำๆอยู่ที่เดิมๆเนี่ยนะ
ถูก สายใยแห่งกรรม
ครับ
มันจะดึงกันนะ
อืม
มันเป็นสายใย
ครับ
เราสวดมนต์ทุกวันเนี่ยเรามีสายใยทุกวันนะ
สัญญาที่ดี
เราสวดมนต์จบจบหนึ่งนะมีสายใย หลวงตาแนะนำคนที่ถ้ำนะ ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ไม่ต้องคุยกัน คือกินนอนสวดมนต์อยู่เนี่ย คือ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญวนเวียนวนเวียนแถวนี้นะขี้เกียจก็นอน
ครับ
นอนสวดแล้วให้หลับไป ตื่นขึ้นมาก็สวด ทีนี้ การบันทึกมันบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สักเดือนหนึ่งสักเจ็ดวันเนี่ยตัวว่าที่สิ่งที่เราบันทึกเนี่ยเอามาเป็นประโยชน์ได้ไหม
โอ้ ครับ
เอาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ไหมได้ เพราะมันมีคลื่นทางโลก เหมือนตู้เรียน อาชีพในโลกนะถ้าตู้ตั้งใจเรียนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย ตู้ก็เอามาเป็นอาชีพได้
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าตู้ไม่ ไม่ตั้งใจเรียน มัวแต่คุยกันมัวแต่เล่นติ๊กต็อกมัวแต่คุยเนี่ยตู้เรียนไม่จบ
ครับ
ตู้ไปทำธุรกิจ มันก็ไม่เจริญอยู่แล้ว
ก็สู้เขาไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ครับ
ทำอาหารก็ไม่ถูกปากก็แล้ว เพราะไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจฝึก
ครับ
เพื่อเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตไง
อืมครับ อย่างนี้การที่เราฝึกเนี่ยคลื่นต่อเนื่องมันเลยสำคัญนะที่หลวงตาบอกครับ
ถูก ขึ้นต่อเนื่องมันก็เรียนต่อเนื่องไง ขึ้นไม่ต่อเนื่องมันก็ขาดเกินเกินขาดขาดหายหาย สัมผัส เดี๋ยวก็สัมผัสได้เดี๋ยวก็สัมผัสไม่ได้
ครับ คือตอนสวดเนี่ยทุกคนมาสวดเหมือนกันแต่ที่มันวัดก็คือหลังสวดเสร็จทุกคนไปทำอะไร
ถูก
นะ
บางคนก็อยู่ในเต็นท์บางคนก็อยู่ในห้อง
อืม ครับ
เล่นไลน์มั่ง ดู ยูทูบ มั่ง เฟซบุ๊กมั่ง ติ๊กต็อกมั่ง พอถึงเวลาเอาถึงเวลาแล้วไปสวด
ครับ อ๋อ
แล้วได้อะไรไหมทุก ได้ทั้งสองคืน
ครับ อืม
เวลาตาย ออกจากร่างเนี่ยมันจะไปคลื่นไหนล่ะ
ครับ
เอาคิดง่ายๆเอา เวลาธาตุมันบีบจะไปคลื่นไหน ความรู้สึกสุดท้ายนั่นแหละ
คือถ้าอยากศึกษาจริงๆอยากเข้าใจจริงๆมันต้องทิ้งก่อนต้องลองฝึกอย่างที่หลวงตาบอกจริงๆจังๆครับ
ถ้าตั้งใจจริงๆนะ แก่มาเป็นผู้มีประโยชน์นะ เพราะคนทุกคนต้องแก่ ต้องแก่ต้องตายแก่มานี่บางคนเนี่ย ลูกหลานหรือ ญาติไม่เลี้ยงนะฮะยุคนี้เขาไม่เลี้ยงกันหรอก
ครับ
จะอาศัยลูกหลานนะก็เราเลี้ยงมานะ มันทิ้งเราแน่นะ
อืม
มันทิ้งเราไป บ้านพักคนชราเนาะนะ <laughs> เพราะนั้นท่านบอกว่าต้องฝึกเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงตัวเอง
ใช่
ครับ
สวดมนต์เนี่ยเลี้ยงตัวเองได้ หลวงตาก็ไม่เชื่อหรอกตอนที่ฝึกกับหลวงปู่ ท่านบอกเองอยู่กับพระเนี่ยอย่าไปไหนนาน ถ้าไปทางโลกให้กลับมาอยู่กับอยู่กับข้า อยู่กับพระอยู่กับไตรสรณคม อยู่กับการแผ่เมตตาอยู่กับการพัฒนาบุญอยู่กับการบันทึกบุญให้เปลี่ยนมาเร็วๆทีนี้พอเปลี่ยนมาเร็วๆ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 หลายปีเข้าเนี่ย มันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ
มันทำเองละ มันทำเองทางตาทางหูลิ้นจมูกที่ลิ้นกายแล้ว หลวงตาจะไม่เรียนต่อไง ตอนนั้นว่าจะเรียนพวกจะเรียนยุให้เรียน เรียน มันต้องเรียนเอาตำแหน่ง
ครับ
เรียนเอาเงินเดือนเพิ่มมา หลวงหลวงหลวงพ่อท่านบอกเองจะไปเรียนนะ เองสวดมนต์นี่แหละ เองรวยแน่นอนถ้าเองไม่เลิก หลวงตาเชื่อท่านนะจึงได้ทำ
ครับ
เพราะถ้าไม่เชื่อป่านนี้ มองไปแล้วล่ะ สวดมนต์อย่างเดียวนะไม่ทำอะไรเลย เวลาสวดก็แผ่ วันไหนไม่มีสตังค์สวดแล้วก็แผ่วิญญาณแถวนั้น วันนี้สตังค์น้อย ฟรีฟรีนะ อ้าวทดลองไหม
ครับ
ท่านบอกว่าสวดมนต์เราต้องทดลอง ต้องพิสูจน์ว่า มันจริงไหม
อ๋อ ว่าที่เราสวดไปแผ่ให้เทวดาเทพพรหม
มันมีประโยชน์มีไหม
ครับ
เนี่ย
อืม
เราก็ฝึกไงเราก็อธิษฐานเอาวันนี้ ขอสตังค์สักร้อยสองร้อยอะไรนะ เลี้ยงชีวิต
ครับ
มันก็มีคนให้นะทุก
อ๋อ
บางทีไปเจอวันเกิดเขา โชคดีให้แจกวันเกิดเราก็ได้ด้วยนะ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ ไม่ใช่ได้เป็น ทีเดียวเลยนะไม่ใช่ คือพิสูจน์ว่าเราสวดมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมอะไรเนี่ย
ครับ พระคำที่หลวงตาแจก นำไปใช้ปฏิบัติอย่างไรครับ
มันเป็นอุปกรณ์ในการฝึกนะ เอามากำ เวลาสวดกจิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวด เวลาไปไหน จะไปไหนก็ได้เหรอ จะไปทำงานก็กำพระ นึกถึงพระแล้วก็แผ่
ครับ
แผ่เทวดาแถว ดาแถวถนนหน แต่ไปหมดอะ
ครับ
ลองอย่างที่หลวงตาพูดดิ
อ๋อ
กลับเนี่ยกำท่าน พระท่านสว่างอยู่แล้ว พอนึกถึงท่านเนี่ย เรา
ครับ
นี้เราแผ่ไป ในโลกวิญญาณแถวๆนั้นอ่ะแถวที่ทำงานแถวบ้านแถวถนนหนทาง ลองทำสักๆลองทำบ่อยๆแล้วชีวิตเราจะ
ครับ
มันจะคล่องมากแล้ว
อืม
เรื่องราวและชีวิตของเรานะ เพราะเวลาเราสวดเนี่ย คลื่นของจักรพรรดิเนี่ยมันมีเต็มแผ่นดินนะ มีเต็มแผ่นดิน มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์พระเจ้าองค์ข้างหน้า แล้วบารมีหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็ม บารมีท่านยังไม่รวมอีกเอ้า แล้วก็พรหมวิหารอีกแล้วก็บุญเราอีก แล้วเราก็ เอาบุญของคนทั่วไปอีกเรามาที่นี่ก็ โมทนาบุญกับผู้ที่สร้าง <laughs> พุทธมณฑลเนี่ย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มันก็เป็นสายใยแห่งบุญแล้ว ทีนี้จิตเราก็เป็นบุญ ตลอดจิตเราก็สว่างตลอด เราก็เอามาเป็นประโยชน์ เนี่ยเราทำเพื่อเอามาเป็นประโยชน์ไง
ครับ
เราก็มาพิสูจน์ไง
อืม
มันก็พิสูจน์เป็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้เราก็มากขึ้นไปเรื่อยๆท่านอธิบายว่าไตรสรณาคมไม่มีอะไรไม่มีซะบอก กว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้ากว่าท่านจะเป็นพระปัจเจกนะ ท่านก็บันทึกทั้งโลกและธรรมนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่เราเอาจิตเราเนี่ย ไปอยู่กับคลื่นแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปเรียน ใช้ความรู้สึกเอา
สวดมนต์แล้วก็กำพระไปด้วย
ถูก
ครับ
ในพระมีทุกเรื่อง ของหวยยังได้นะ กำหนดดีๆพรุ่งนี้จะออก แต่เทวดาที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าในอดีต ผู้ที่เคยมีบุญคุณ ไม่รู้ว่าตั้งแต่สวดมนต์มาเนี่ย ใครได้บุญใครได้อายุจากข้าพเจ้านะ <laughs> พรุ่งนี้หวยจะออกนะจ๊ะ บอกก็ดี
ครับ เพราะหลวงตาก็เพิ่งมากระจายบทสวดพระมหาจักรพรรดิเนี่ยได้ไม่นาน
ประมาณยี่สิบปีนะ
แต่คนสวดทำไมเขาสวดกันเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
กำลังมากตุ
ครับ
กำลังมากจริงๆคนจะ ตายแหล่ไม่ตายแหล่ยังยังมีชีวิตอยู่เลย
โอ้โห บางคนเปลี่ยนชีวิตเลยจากแค่มาสวดมนต์เนี่ยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยฮะ จากดำเป็นขาวเลยกันนี่
ครับ
จริงๆแต่ไม่ได้โฆษณาเฉยๆหรอก ขี้เกียจ เดี๋ยวมันตามเราฮะ เดี๋ยวไปไหนมันก็ตามเรา เราก็ให้หลวงพี่แทน
ครับ